สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ ในส่วนของ อี พี นี้ก็มาเจอกับแม่ค้า ในกระถาง แปด นิ้ว ทั้งหมดเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ กระถาง แปด นิ้วเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ เป็นไม้ยุบข้ามปี เป็นไม้ฟอร์มกอ สร้างหัว สร้างหน่อนะคะ บรรยากาศในการเลี้ยงไม้นอกตู้ของทางอัญญาบอนสีก็จะประมาณนี้ในส่วนของคุณลูกค้าประจำนะคะ คุณลูกค้าที่เข้ามาแวะเวียนรับชมคลิปก็จะเห็นเรื่อยๆนะคะ ในส่วนของคุณลูกค้าใหม่ที่อาจจะบังเอิญแวะเวียนมาเจอกัน ไม้โซนนี้บริเวณนี้เป็นโรงเรือนในการเลี้ยงไม้นอกตู้ทั้งหมดนะคะ จะเป็นตั้งแต่กระถางแปดนิ้วขึ้นไป การเลี้ยงไม้นอกตู้ของเรานะคะ ปลูกลงกระถางเนาะ ตั้งพื้น ตั้งพื้นไว้เอาไว้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ได้ขังไม่ได้รองน้ำ รดน้ำนะคะ ทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะคะ ตอนเช้าเช้าสะดวกต่อการบริหารจัดการเนื่องจากว่าเรามีในปริมาณค่อนข้างเยอะนะคะ เลยไม่ได้ทำที่ขังน้ำไว้ บางทีอยากเปลี่ยนแปลง layout นะคะ เปลี่ยนแปลง location area ต่างๆ มีการปรับปรุงเราก็นะคะ แบบนี้สะดวกมากที่สุดเนาะ และอีกอย่างหนึ่งต้นไม้แข็งแรงโตไวนะคะ สีสันสดใส และที่สำคัญนะคะ เป็นพุ่มๆแบบนี้เนาะ ก็ถือว่า เลี้ยงแบบนี้นะคะ ทุกสายพันธุ์สามารถเลี้ยงได้ทำได้เช่นกันนะคะ เพียงแค่ค่อยๆปรับค่อยๆเริ่ม เดี๋ยวเขาจะ ตั้งเนื้อตั้งตัวนะคะ ตั้งฟอร์ม รักษานะคะ ในส่วนของทรงใบรูปทรงของเขาได้อย่างสวยงาม ไม้ด่างไม้ป้ายนะคะ ยิ่งด่างมากป้ายมากๆ ก็ต้องค่อยๆปรับค่อยๆขยับนะคะ บางทีเอาออกมานะคะ เทียเดียวเลยเขาอาจจะ เหี่ยวนะคะ ทิ้งใบเฉา เป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ยิ่งด่างมากนะคะ ยิ่งป้ายมากๆนะคะ ก็จะต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษเนาะสแลนที่ใช้เป็นสแลน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะมีสายน้ำนะคะ เป็นระบบสปริงเกอร์แบบนี้เอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้ กระถาง แปด นิ้วทั้งหมดแม่ค้าจะยกให้ดูรายละเอียดในแต่ละกระถางนะคะ ถูกใจกระถางไหนรายการไหนจดชื่อจดราคา แจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์ ทักทายสอบถามจับจองต้นไม้กันเข้ามาได้นะคะ หลายครั้งที่คุณพ่อค้ามีการสอบถามในเรื่องของ อี พี นะคะ อี พี ก็คือการรันนะคะ หมายเลขที่เราลงคลิปเนื่องจากว่าเราลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ มีตั้งแต่กระถาง สี่ นิ้ว กระถาง หก นิ้ว กระถาง แปด นิ้ว มีไม้มีชื่อ ไม้ด่างไม้ป้าย และก็ยังคงมีนะคะ ในส่วนของลูกไม้อีก สิ่งที่จะแยกได้ชัดเจนนะคะ นั่นคือ อี พี ที่อยู่ มุมด้านนะคะ มุมบนขวามือ ยังไงฝากคุณลูกค้านะคะ จด อี พี ที่รับชมบางครั้งไม้กระถางหกกระถางแปดมีอย่างละหนึ่งกระถางนะคะ แจ้ง อี พี ที่ต้องการ แจ้ง อี พี ที่รับชมจะได้เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขาย บางครั้งไม้หนึ่งสายพันธุ์นะคะ ลงให้หลากหลาย อี พี แต่ละหนึ่งสายพันธุ์ก็จะหลากหลายกระถางเช่นกันนะคะ จะได้หน้าไม้คุณลูกค้าก็จะได้หน้าไม้ที่ถูกต้องนะคะ ตรงตามที่แม่ค้านำเสนอ กรณีไม้กระถางแปดนิ้ว ราคาที่แม่ค้าแจ้งไปจะเป็นราคารวมค่าจัดส่งให้ แล้วก็ที่สำคัญเป็นราคารวมเก็บเงินปลายทางให้แล้วนะคะ กรณีที่คุณลูกค้าอาจจะยังไม่ทราบนะคะ กรณีเก็บเงินปลายทางเนี่ย ทางสวนจะต้องจ่ายให้กับไปรษณีย์นะคะ สามเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่าเป็นค่าธรรมเนียมในการเก็บเงินปลายทางนะคะ อันนี้ทางสวนก็รับเอาไว้ และในส่วนของเรื่องของค่าจัดส่งนะคะ กระถางแปดนิ้วเนี่ย โดยรวมๆที่แม่ค้าส่งมาค่าจัดส่งก็จะอยู่ราวๆ แปดสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย ต้นๆนะคะ ต่อหนึ่งกระถางเนาะ ยังไงก็ฝากพิจารณาหน้าไม้ของทางอัญญาบอนสีนะคะ เพิ่มเติมสักหนึ่งสวน ผ่านเข้ามาแล้วฝากกดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจเนาะ อี พี นี้คลิปนี้คุณลูกค้าดูแล้วอาจจะยังไม่ถูกใจหรือว่าสายพันธุ์นี้มีอยู่แล้วนะคะ ฝากกดติดตามเนาะ เราจะลงคลิปใหม่ให้เลือกให้ชมเรื่อยๆ ตอนนี้ไม้กระถางแปดนิ้วโดนฝนนะคะ กำลังแตกกอกำลังฟูสวย เนื่องจากว่าช่วงหน้าหนาวนี่คือยุบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็จะมาเจอช่วงที่เราร้อนจัดๆที่ผ่านมาเมื่อกี้นะคะ อากาศร้อนเมื่อกี้ก็มีแตกหน่อแตกกอขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ความสวยนี่ก็ยังคือยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่ ตอนนี้กำลังเริ่มฟูนะคะ แม่ค้าก็จะยกให้ดูรายละเอียดเดินหาไม้ ไม้กระถางไหนสวยแล้วฟูแล้ว ก็จะลงให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือกอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่แจ้งไปราคานะคะ เอาที่คุณลูกค้าสะดวกเนาะ จะโอนหรือว่าจะเก็บเงินปลายทางก็ได้นะคะ เราใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส นะคะ ที่เลือกไปรษณีย์ไทย เพราะว่าเป็นขนส่งเดียวนะคะ ที่สามารถติดตามสถานะนะคะ การจัดส่งได้เร็วกว่าขนส่งอื่นๆนะคะ ถ้าในกรณีจัดส่งต้นไม้นะคะ แม่ค้าจะส่งปอนอนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าอย่างอื่นที่ไม่ใช่ต้นไม้ก็สามารถส่งได้เช่นกันนะคะ จะเป็นขนส่งอื่นๆก็สามารถทำได้เนาะ แต่ว่าไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาจะดูแลในส่วนของต้นไม้ได้ดีกว่านะคะ ถ้าเทียบกับขนส่งค่ายอื่นๆ ไปดูไม้นะคะ ในแต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้ะ กระถางแรกนะคะ เป็นเหลืองกันตนานะคะ ไม้เหลืองนี้ไม่ค่อยจะให้หน่อนะคะ ให้ดูภาพรวม เขาสร้างหัวมาแล้วนะคะ มีหัวด้านล่าง กรณีกระถางแปดนิ้วเนี่ยดินที่แม่ค้าใช้นะคะ ก็อาจจะมีเสื่อมสภาพไป คุณลูกค้ารับไปก็สามารถเปลี่ยนถ่ายขยับนะคะ เปลี่ยนวัสดุปลูกให้เขานะคะ รับรองได้ว่าถ้าเขาได้วัสดุปลูกใหม่นะคะ เขาจะแตกหน่อแตกกอให้สวยมากๆนะคะ ปริมาณค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ แล้วก็อย่างที่แจ้งไปนะคะ เป็นไม้ข้ามปีมาแล้ว ดินที่ปลูกนะคะ ก็อาจจะมีเสื่อมสภาพไป ยังไงคุณลูกค้ารับไปก็เปลี่ยนดินให้เขา หลายท่านนะคะ ที่รับไปแล้วพอเปลี่ยนดินให้เขา ต้นไม้ฟูเต็มนะคะ โตเร็วสวยมากๆ แจ้งกลับนะคะ ส่งรูปส่งนะคะ รายละเอียดกลับมาที่ทางสวนก็ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ เหลืองกันตนากระถางนี้นะคะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูใสเนาะ เป็นไม้โทนเหลือง กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะ เป็นบอนด่างโทนสีชมพูนะคะ สร้างหัวมาแล้วเนาะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม กระถางแปดนิ้ว เป็นในส่วนของละอองทราย แบบนี้นะคะ ละอองทรายกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนกเล็กรัตนจักรนะคะ แม่ค้าจะให้ดูภาพรวมนะคะ ให้ดูด้านล่าง มีหน่อมีหัวนะคะ กระถางแปดนิ้วจะส่งให้ทั้งกระถางนกเล็กรัตนจักรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนกหัสดายุนะคะ ขออนุญาตรวบให้เห็นหน้าไม้เนื่องจากว่าต้นโตมากๆ นกหัสดายุนะคะ กัดสีกัดลายมาแล้ว และที่สำคัญแม่ค้าให้ดูด้านล่างนะคะ น่าจะเป็นสองต้นกับอีกหนึ่งหน่อ รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ นกหัสดายุเนี่ยเขาจะเป็นไม้ที่หวงหน่อแล้วก็หวงหัวนะคะ หวงหัวนั่นหมายถึงว่าหัวเขาจะเล็กมากๆนะคะ เลี้ยงมาประมาณปีกว่านี้หัวก็ยังจะเล็กประมาณนิ้วก้อยนิ้วนางนะคะ แต่ว่าโทนสีแล้วก็ทรงใบนะคะ เขาจะสวยแล้วก็เด่นมากๆ นกหัสดายุกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทจ้ากระถางนี้เป็นกระบี่นายร้อยนะคะ เป็นบอนใบหอกด่างแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูด้านล่างนะคะ ขนาดของหัวนี่ใหญ่แล้วเนาะ แล้วก็มีหน่อนะคะ ให้ดูไซส์ มีมอมแมมไปบ้างนะคะ เนื่องจากว่าแม่ค้าเดินในโรงเรือนเนาะ เห็นกระถางไหนสวยแม่ค้าก็ยกกระถางนั้นไปนะคะ นี่เลยคราบขาวๆจะเป็นคราบน้ำบาดาลนะคะ ที่เราใช้รดต้นไม้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ด้านนอกเนี่ยจะเป็นสวน เอ่อ นะคะ นี่จะเป็นนะคะ สวนป่าผักหวาน แล้วก็จะมีบอนสีที่อยู่ด้านด้านล่างนะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ แม่ค้าก็มีปลูกบอนสีฝากต้นผักหวานป่าเอาไว้ด้วยนะคะ ทั้งหมดเนี่ยเราใช้น้ำบาดาลในการรด อาจจะมีคราบขาวๆนะคะ ทิ้งหลงเหลือเอาไว้ให้บ้าง อันนี้ไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้นะคะ นี่เลยกระบี่นายร้อยนะคะ กระถางนี้มีหน่อมีหัวนะคะ สวยมากๆแม่ค้าขอที่สามร้อยบาทจ้ะ พอดีแม่ค้าเดินมามุมนี้นะคะ จะเทียบให้ดูระหว่างนะคะ ราหูอมจันทร์กับเพชรราตรี หลายท่านก็อาจจะยังคงสับสนแล้วก็นะคะ ยังแยกกันไม่ออก เดี๋ยวแม่ค้าพาดูนะคะ อันนี้โทนสีใบนะคะ ที่เห็นอยู่และมีหูใต้ใบนะคะ นี่เดี๋ยวแม่ค้าให้ดู นี่ ราหูอมจันทร์เนี่ยยิ่งโตหูก็จะยิ่งหนายิ่งแน่นนะคะ โทนสีทรงใบ ประมาณนี้จะเป็นราหูอมจันทร์นะคะ แต่ถ้าเป็น เพชรราตรี เดี๋ยวแม่ค้าให้ดูเพชรราตรีเนี่ยโทนสีทรงใบก็จะออกเป็น น้ำตาลส้มๆแบบนี้นะคะ นี่เลย เขาจะมีหูใต้ใบเช่นกัน แต่สิ่งที่แตกต่างนะคะ ลายแม่ค้าว่าลายเขาเล็กแล้วก็ละเอียดสีจะเข้มกว่านะคะ อันนี้เป็นเพชรราตรีนะคะ แต่ถ้าเป็นราหูอมจันทร์นะคะ โตเต็มที่โตเต็มวัยโทนสีเขาจะสว่างนะคะ แบบนี้เลย หลายท่านก็อาจจะนะคะ ตามหาแล้วก็สะสมอยู่เนาะ แม่ค้ามีลงนะคะ แบบนี้เนาะแม่ค้ามีลง ทั้งเพชรราตรีแล้วก็ราหูอมจันทร์คุณลูกค้าอาจจะยังสงสัยว่าเอ๊ะ มันต่างกันตรงไหนเนาะประมาณนี้นะคะ แม่ค้าให้ดูราหูอมจันทร์กระถางนี้เลยนะคะ ใบโตมากๆ ให้ดูด้านล่างนะคะกำลังจะ มีหน่อนะคะเขาเป็นไม้ที่ค่อนข้างหวงหน่อแต่ว่าหัวด้านล่างเนี่ยคือโตมากแล้วนะคะ ให้ดูมีหูใต้ใบ ให้ดูขนาดกระถางแปดนิ้วราหูอมจันทร์นะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่เพชรราตรีนะคะ เพชรราตรีกระถางนี้ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวม หัวโตมากแล้วแล้วก็มีหน่อแล้วด้วยนะคะ เพชรราตรีกระถางนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ หรือว่านะคะคุณลูกค้าอยากซื้อไปนะคะ แพ็คคู่เนาะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ความแตกต่างใบเขาจะโตเขาจะใหญ่กว่า นี่ เปรียบเทียบกันให้เห็นชัดๆแบบนี้นะคะ ในส่วนของหนุมานประสานกายนะคะ กระถางแปดนิ้วที่ลูกค้าสอบถามมาเนาะ แม่ค้าคัดมาให้นะคะหนึ่งกระถางให้ดูภาพรวม ให้ดูหน่อของเขานะคะราวๆหนึ่งสองสาม สี่นะคะ หนึ่ง เดี๋ยวนะคะหนึ่งสองสามสี่ตอนนี้มีนะคะทั้งหมดสี่ต้น แม่ค้าตีให้เป็นหน่อหมดเลยนะคะ เนื่องจากว่าเขายุบลงหัวไปนะคะ ที่งอกขึ้นมาใหม่เนี่ยก็คือหน่อของเขา แบ่งกระถางนี้กระถางเดียวนะคะ ขอที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทจ้ะ แม่ค้ามามุมนี้นะคะ จะมาคัดรัตนมณีนะคะ แบ่งปันให้เนาะ รัตนมณีเนี่ยเวลาเขาโตเต็มที่เนี่ยสีเขาสวยมากนะคะ อันนี้คือ กัดสีกัดลายนะคะแต่พอดีต้นนี้เขามีอยู่ใบเดียวเนาะเดี๋ยวแม่ค้าคัดกระถางอื่นให้ละกัน กระถางนี้นะคะ สร้างหัวมาแล้วน่าจะพร้อม พร้อมเดินทางมากที่สุดนะคะ รัตนมณีนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่สามร้อยบาทจ้ะ องค์หญิงทอฝันนะคะพายสวยมาเลยนะคะป้ายแดงขึ้นมา หัวแก่เต็มที่แล้วนะคะแม่ค้าจะยกให้ดูเนาะ รากเดินดีนะคะทะลุก้นกระถางเลย องค์หญิงทอฝันนะคะกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ราคานะคะให้พิเศษที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเทวกรรมลังลักนะคะแม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูหน่อด้านล่าง ให้ดูความด่าง นะคะ ด้านล่างประมาณนี้ เทวกรรมลังลักกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวมให้ดูด้านล่าง รากเดินดีทะลุก้นกระถางนะคะ มีหัวมาแล้วนะคะเป็นในส่วนของนารีสยาม นารีสยามกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะขอที่สามร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนโชกระดูกนะคะพื้นใบจะออกเป็นสีแดงขึ้นเรื่อยๆให้ดูภาพรวมให้ดูด้านล่างนะคะมีหน่อมาแล้วมีหัวมาแล้วเป็นในส่วนของพรณภา พรณภากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะแม่ค้าให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางแปดนิ้วนะคะไม้เลี้ยงนอกตู้เนาะไม้สร้างหัวมาแล้วนะคะ ที่เห็นอยู่จะเป็นบางใหญ่นะคะ บางใหญ่นี่ก็ไม่ค่อยเห็นหน่อของเขานะคะแต่หัวโตมากแล้วเนาะ บางใหญ่กระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ รวยล้นฟ้ากระถางแปดนิ้วนะคะรวยล้นฟ้าไม้เลี้ยงนอกตู้นะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ กระถางที่สิบหกนะคะเป็นบอนใบกลมเนาะเป็นหนึ่งในตับวันนะคะให้ดู หน้าไม้ให้ดูไซส์ มีหัวสร้างหัวมาแล้วนะคะกระถางนี้มีอยู่สี่ต้น วันพฤหัสบดีนะคะ กระถางนี้แม่ค้าให้พิเศษที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นหมอปริญญานะคะ เป็นบอนใบกลม ให้ดูด้านบนนะคะ ให้ดูการสร้างหัวด้านล่าง หมอปริญญากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสาวขอนแก่นนะคะ ชมพูพาสเทลกระดูก เข้มๆแบบนี้นะคะ เป็นบอนโชว์กระดูกเนาะ มีหัวมาแล้วนะคะ สาวขอนแก่นกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นวิมานดินนะคะ แม่ค้าให้ดู นี่เลย ให้ดูฟอร์ม วิมานดินเนี่ยเป็นไม้ด่าง ใบดกนะคะ ไม้ฟอร์มพุ่มๆ ไม่ยืดไม่โยกไม่สูงเนาะ หน้าไม้สวยมากนะคะ แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง กระถางนี้กระถางที่หนึ่ง วิมานดินกระถางนี้แม่ค้าขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ฟูฟ่องมากๆนะคะ ใบดกแล้วก็ที่สำคัญนะคะ หน่อเยอะมากๆ อ๋อ ให้ดูภาพรวมนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด กระถางที่สองนะคะ ฟูมากๆ กระถางนี้แม่ค้าขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรัตนสินนะคะ บอนโทนสีเขียวเข้มป้ายแดงๆ หน้าไม้สวยๆนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาดเนาะ นี่เลยนะคะ รัตนสินกระถางที่หนึ่งแม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ฟูแน่นมากๆนะคะ ให้ดูหน่อของเขา แน่นเต็มกระถางแปดนิ้วเลย รัตนสินกระถางที่สองนะคะ ให้ดูภาพรวมเนาะ กระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาสี่ร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นสุโขทัยนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูภาพรวมให้ดูไซส์ที่สำคัญให้ดอกมาแล้วนะคะ มีหน่อมีหัว สุโขทัยกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของพระรามนะคะ แม่ค้าขออนุญาตรวบให้เห็นหน้าไม้ให้เห็นทรงใบ กอแน่นมากๆ กระถางแปดนิ้วนะคะ ให้ดูภาพรวมกันก่อน ให้ดูด้านล่างนะคะ หัวเขาจะไม่โตมากนะคะ ในส่วนของพระรามเนี่ยให้ดูหน่อของเขา เป็นไม้ที่หัวเล็กนะคะ พระรามกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสีปลาดนะคะให้ดูการกัดสีกัดลาย ทรงใบเขาสวยมากๆนะคะ มีหน่อมีหัว ให้ดูไซส์เนาะ สีปลาดกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นม้ากันทกะนะคะ ลูกเยอะมากๆ อัดแน่นเต็มกระถางแปดนิ้วแล้วเนาะ ฟูล้นมากๆนะคะ ม้ากันตะกะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ มาดูกันที่เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้นะคะ ให้ดูความด่าง ด่างสวยทุกใบนะคะ ที่สำคัญแม่ค้าให้ดูเขาติดฝักไปแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนการจะส่งเนี่ยแม่ค้าจะ หุ้มนะคะ คลุมถุงเพื่อที่ป้องกันในส่วนของนะคะ คลุม เวลาฝักเขาระเบิดนะคะเขาจะได้อยู่ในถุงเนาะนะคะมุมนี้นะคะ ดอกบานแล้วเนาะแม่ค้า ไม่ได้ทำการผสมนะคะ ถ้าคุณลูกค้ารับกระถางนี้ไป ดอกนี้ก็อาจจะมีทิ้งดอกไปนะคะ อันนี้ไม่ไม่ต้องนะคะ เป็นกังวลเขาทิ้งดอกไปเนาะเดี๋ยวเขาจะแซมใบเล็กๆขึ้นมา อีกหนึ่งใบนะคะ แล้วเขาก็จะเริ่มให้ดอกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ให้ดูด้านล่างนะคะ หน่อเยอะมากๆ เจ้าจักรพรรดิกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของนะคะ สาวนครชัยศรีแม่ค้าให้ดูภาพรวม ให้ดูด้านล่างนะคะแน่นมากๆหัวโตมากแล้วด้วยเช่นกัน ที่เห็นอยู่จะมีทั้งหมดนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่มีอยู่ห้าต้นนะคะ สาวนครชัยศรีกระถางนี้แม่ค้าขอที่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของเปาบุญจิ้นนะคะต้นโตมากแม่ค้าขออนุญาตนะคะ ตั้งวางไว้กับพื้นเนาะให้ดูหน่อของเขานะคะ หน่อแน่นมาก เดี๋ยวยกให้ดูนะคะนี่เลย กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นในส่วนของนะคะตับเดือนเนาะเป็นเดือนกันยายนแม่ค้าให้ดูทรงใบลักษณะใบกลมๆนะคะ กระดูกจะเป็นสีเข้มๆน้ำตาลเข้มๆแบบนี้เนาะ ต้นโตมากนะคะที่สำคัญเขามีหน่อแล้วนะคะนี่แม่ค้าให้ดูหน่อด้านล่าง เดี๋ยวให้ดูนะคะนี่เลย เดือนกันยายนนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาให้พิเศษละกันเนาะกรณีพิเศษเนี่ยแม่ค้าจะยกแทรกให้เรื่อยๆนะคะ กระถางนี้ขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มุมนี้เป็นหนึ่งในตับเกจิอาจารย์นะคะเป็นในส่วนของอาจารย์จู ทรงใบนะคะเฉดสีเป็นบอลกาบมีแข้งนะคะให้ดูด้านล่างเนาะ นี่เลย อาจารย์จูกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้ะ เพชรพันล้านคุณลูกค้าสอบถามมาค่อนข้างที่จะหลายท่านนะคะ อี พี นี้แม่ค้ามีลงให้เลือกสามกระถางคัดหน้าไม้มาให้สามกระถางนะคะกำลังกัดสีกัดลายเพชรพันล้านเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างจะกัดสีช้าถ้านะคะไม่โตเต็มที่หรือว่าไม่ได้อายุเนี่ยเขาก็จะเขียวๆนะคะลักษณะใบตอนเล็กๆเขาจะเขียวๆแบบนี้เนาะ ยิ่งโตนะคะเขาจะยิ่งกัดสีเข้มสีแดงๆแบบนี้จะกระจายทั่วใบนะคะยิ่งถ้าเขากระจายทั่วใบเนี่ยเขาจะสวยแล้วก็เด่นมากๆเพชรพันล้านแม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะคะเป็น ราคารวมค่าจัดส่งแล้วก็เป็นราคารวมเก็บเงินปลายทางให้แล้วมีให้เลือกสามกระถาง ถูกใจกระถางไหนรายการไหนนะคะก็แจ้งกันเข้ามาได้เนาะแม่ค้าให้ดูกระถางที่หนึ่งนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูด้านล่างนะคะก็แน่นมากๆอย่างบางที่นะคะมีทิ้งใบ ก็สามารถดึงทิ้งไปได้เลยคุณลูกค้าไม่ต้อง เป็นกังวลนะคะเวลาเขาทิ้งใบเนี่ยปกติแล้วแม่ค้าเขาก็ ปกติแล้วเนี่ยแม่ค้าจะเดินนะคะตัดทิ้ง เขาจะได้นะคะไม่ต้องไปเขาเรียกว่าไปส่งสารอาหารเลี้ยงดูนะคะในส่วนที่ใบกำลังทิ้งไปแล้วเขาจะได้นะคะนำมาเลี้ยงใบใหม่หลอดใหม่ให้สวยๆเนาะ กระถางที่หนึ่ง ในราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ฟูล้นมากนะคะตอนนี้กำลังสวยเลย กระถางนี้เป็นกระถางที่สองนะคะแม่ค้าให้ดูความแน่นของเขา เพชรพันล้านนะคะกระถางที่สอง ให้ที่สองร้อยห้าสิบบาทเช่นกันจ้ะ เพชรพันล้านกระถางที่สามนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วฟูฟูสวยๆแบบนี้ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูไซส์เนาะมีหน่อมาแล้วหน่อแน่นๆนะคะ กระถางที่สามกระถางนี้ขอที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้า มาต่อกันที่นะคะกระถางนี้เป็นพญานาคราชให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์นะคะที่แม่ค้าเห็นอยู่มีอยู่สามต้น มีหัวมาแล้ว พญานาคราชนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วเนาะกระถางนี้แม่ค้าให้พิเศษนะคะแม่ค้าขอที่ราคาสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาต่อกันที่นะคะนางผีเสื้อสมุทรนี่เลยนางยักษ์ผีเสื้อสมุทรของเรา เป็นโทนสีชมพูอมม่วงนะคะนี่ เวลากัดสีกัดลายมาแล้วนะคะเขาจะสีม่วง เข้มนะคะแล้วก็สวยมากๆเดี๋ยวแม่ค้าให้ดู ด้านล่าง แน่นเต็มกระถางแปดนิ้วเช่นกันนะคะรับไปแล้วเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางเนาะเปลี่ยนดินให้เขา รับรองได้นะคะให้หน่อขึ้นมานะคะคุณลูกค้านี่มีตกใจแน่นอนนะคะแบบนี้ ผีเสื้อสมุทรกระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาสามร้อยบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นนางรากสดเทวีนะคะแม่ค้าให้ดูใกล้ๆหน่อกำลังเพิ่มขึ้นนะคะนี่ หน่อกำลังขึ้นนะคะกำลังเพิ่มปริมาณเพิ่มสมาชิกเนาะ นางรากสดเทวีกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะให้พิเศษเนาะกระถางนี้เลยขอที่สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่จุลาตรีคูณนะคะกระถางนี้เป็นจุลาตรีคูณเนาะส่วนกระถางนี้นะคะเป็นเกษตรศาสตร์ พอดีแม่ค้าจะลงคลิปใกล้กันเผื่อคุณลูกค้านะคะ นี่จะได้เห็นถึงความแตกต่างเนาะ จุฬาตีคูณนะคะ เขาเป็นไม้โทนสีชมพูกระดูกสีเขียวเข้มๆ เขาจะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เปิดๆแบบนี้ดีกว่าเนาะ ไม่มีจุดนะคะ นี่เลยกระถางนี้ให้ดูด้านล่าง หัวโตมากๆนะคะ หัวโตหัวแน่น จุฬาตีคูณกระถางนี้แม่ค้าขอที่ให้ที่ราคานะคะ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เกษตรศาสตร์นะคะ โทนสีชมพูหวานๆนะคะ เขาก็จะเป็น ในตระกูลเดียวกันนะคะ กับขุมทองหรือว่าสตรอเบอรี่สตาร์นะคะ โทนทรงจะอยู่ในฉาดเดียวกัน นะคะ นี่เลย เกษตรศาสตร์ ฟอร์มประมาณนี้ มีดอกแล้วด้วยนะคะ มีดอกให้เห็นแล้ว มีหน่อ แม่ค้าขอที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่นะคะ ไก่ตัวงามนะคะ ไม้ตระกูลไก่ ทรงใบของเขานะคะ จะคล้ายๆผีเสื้อเนาะ นี่เลยนะคะ ให้ดูด้านล่าง กอแน่นมากๆ แม่ค้าพามาดูกระถางนี้ เป็นในส่วนของไก่ตัวงามนะคะ ให้ดูเฉดสีทรงใบ โทนสีส้มๆ ทรงใบของไก่นะคะ เขาจะมีลักษณะคล้ายผีเสื้อแบบนี้เนาะ กัดจุดลึกๆนะคะ หน่อเยอะมากนะ หน่อเยอะๆ เพียบๆแบบนี้นะ เต็ม ไก่ตัวงามกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะ ให้พิเศษเนาะที่ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นปลายฝนนะคะ โทนสีสวยๆ หวานๆแบบนี้เนาะ กระถางแปดนิ้วนะคะ ไม้เลี้ยงนอกตู้เนาะ ปลายฝนกระถางนี้ แม่ค้าขอที่ สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ บับเบิ้ลนะคะ เป็นไม้โทนสีส้ม กระดูกสีเขียวอมทองนะคะ นี่เลย ฟู ฟูฟูแบบนี้นะคะ บับเบิ้ลกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา สองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกันที่กระถางนี้นะคะ เป็นบอนกาบมีแข้ง ให้ดูกาบของเขานะคะ ให้ดูลูกๆ หัวโตมากนะคะ หัวโตมากๆ เป็นหลวงปู่สิทธิ์ นี่เลยนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้ตับเกจิอาจารย์ หลวงปู่สิทธิ์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา สามร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งเช่นกันนะคะ จะเป็นในส่วนของพระโมคคัลลานะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูด้านล่างนะคะ มีอยู่สามต้น หัวด้านล่างนะคะ โตมากแล้วเนาะ พระโมคคัลลานะนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา สามร้อยบาทจ้ะ แม่ค้าขอปิดท้ายนะคะ กันที่กระถางนี้เป็นในส่วนของเอกราชนะคะ ให้ดูหน้าไม้ หน่อเยอะมากๆนะคะ ให้ดูด้านล่าง อัดแน่นนะคะ ให้ดูฟอร์ม กระถางแปดนิ้วเนาะ เอกราชกระถางนี้แม่ค้าให้ที่ราคา สามร้อยบาทจ้า ในส่วนของ อี พี นี้ก็ต้องนะคะ ขออนุญาตจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงหลายท่านเดินทางนะคะ ใกล้ๆก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง เจอกับอัญญาบอนสีได้ใหม่ใน อี พี หน้า อี พี นี้สวัสดีจ้า